อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ วันนี้มาตามสัญญานะคะ ตามเจ้าเหยื่อราพาร่าแม็กนัม CD 14 ยอดนิยมนะคะล็อตสุดท้ายที่เขาจะไม่ได้เลิกผลิตนะคะพี่ที่เขาจะให้ราคานี้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเหยื่อขายดีเป็นเหยื่อล่าของแท้ของบริษัทลาพาร่านะคะ รุ่นแม็กนัม CD 14 นะคะ ความยาวนะคะ ความยาวเหยื่อ 14 เซนนะคะ น้ำหนัก 36 กรัมนะคะ ดำลึก 4.5 ถึง 5.4 เมตรนะคะ ก็เป็นเหยื่อเขาเรียกอะไรเหยื่อคลาสสิกที่มันใช้ได้ดีคงกระพันที่สุด สำหรับสายทะเลนะคะ มาทั้งหมด 4 สีนะคะ ราคาโปรเดิมนะคะ 490 บาทนะคะ นี่มาดูสีกันดีกว่า สีที่ 1 นะคะ ก็คงไม่พ้นเจ้าสีขายดีนะคะ CD 14 สี RH นะคะ ก็คือขาวหัวแดงนะคะ สีอมตะยอดนิยม สีอย่างเงี้ยเวลามันลงน้ำลงไปเขาคิดค้นวิจัยมาแล้วนะคะ ว่าสีมันจะเห็นชัดที่สุดคือปลาเขาจะเห็นชัดที่สุด เพราะว่าเหยื่อแมกนัมเนี่ยมันเป็นเหยื่อที่ดำค่อนข้างลึกนะคะ 4-5 เมตรเนี่ยดำลงไปเนี่ยโอกาสที่แสงมันจะน้อยเนี่ยเยอะนะคะน้ำมันก็จะมืดๆหน่อย สีอย่างเงี้ยพอเวลามันลงไปมันก็จะเห็นค่อนข้างชัดนะคะ และสีที่2นะคะก็ยังเป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีลูกปลากระบอกนะคะ เป็นสีลูกปลากระบอกนะคะ จะเป็นท้องขาวนี่ รหัสตัวนี้จะเป็น BSRD นะคะ BSRD ก็คือบูนะคะ ตัวนี้จะเป็นท้องขาวแน่เดี๋ยวเราจะมีท้องเงินด้วย ขายดีทั้งคู่นะคะ ลูกค้าหลายคนถามกันเข้ามาพี่มีตัวไหนดีสุด หนูบอกตรงนะ อย่างหนูเองอ่ะหนูยังต้องติดไป3สีเลย สีมาตรฐานคือสีนี้นะคะ สีที่ควรติดไปอีกสีหนึ่งไม่สีนี้ก็สีนี้ แล้วก็สีนี้ก็ควรต้องไปแน่นอนนะคะ ถ้ามีขาวหัวแดงแล้วจะเอาขาวหัวแดงอย่างเดียวก็ได้ แต่ควรมี2สีติดไปนะคะ ไม่นี่นี่ ก็นี่นี่หรือนี่นี่ก็ได้นะคะ ให้ดูกันอีกชัดๆนะคะ ชอบสีไหนแคปรูปมาเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะลงรหัสสีไว้ให้ที่ด้านล่างอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจกดลงไปดูเราก็แคปรูปมาเลยนะคะ แล้วก็สั่งน้องเขาได้เลย พี่ผมเอาลาพาร่า CD 14เอาสีนี้นะคะ เหลือ แจ้งรหัสมาก็ได้รหัสสีนะคะ เจ้าสีนี้จะเป็นสีที่3นะคะ จะเป็นสีที่3เห็นไหมนี่ขนาดแบบวันนี้ฟ้าครึ้มๆนะคะ พี่สีขาวมุกของเขาเนี่ยเป็นประกายขึ้นมาเลยนะ วันนี้ฟ้าครึ้มๆฝนตกนะคะ นี่คือจุดเด่นที่การผสมสีของลาพาร่าเขาทำได้ดีมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นรหัส CG นะคะ CG เห็นสีแบบธรรมดาธรรมดา โอ้โห แต่ใช้โคตรดีเนี่ยสองสีเนี่ยเป็นสีเขาเรียกอะไรอมตะ นิรันดร ดูดิ เนี่ยวันที่ฟ้าหม่นหม่นมืดมืดๆเขาก็ยังเห็นได้ชัดนะคะ ก็ยังเห็นได้ชัด อันนี้จะเป็นอีกจุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นสีที่3นะ สั่งกันเข้ามาเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ สีเนี่ยหนูว่าหมดก่อนแน่นอนนะคะ ได้มาแค่สีละ10ตัวเท่านั้นนะไอตัวเนี้ย สีที่ 4นะคะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีนะคะ จะเป็นออกแนวปลากระบอก แต่ว่ามันมีเกล็ดโคมนะคะจะเป็นสีกึ่ง UV วิบวับวิบวับวิบวับนะคะ เจ้าสีที่ 4 นี้นะคะ จะเป็นรหัส SB นะคะ SB ก็คือ Silver Blue นะคะ Silver Blue นี่เห็นไหม เห็นชัดมากนะคะ ลองคิดดูนะคะถ้าข้างหลังมันตัดผ้าไปเป็นแบบ น้ำมืดๆนะคะ ก็จะสว่างอย่างนี้เลย แต่เจ้าสีเนี้ยหนูแนะนำว่าสำหรับ วันที่มีฟ้าแบบ มีแสงหน่อยนะคะ มีประกายแดดเนี่ย สีอย่างเงี้ยจะลงไปแล้วเห็นเป็นเกล็ดปลาเป็นฝูงเลยนี่เหมือนว่ายกันเป็นแบบแหวกว่ายนะคะแหวกว่าย หลอกล่อปลาใหญ่นะคะ ที่ลูกค้านิยมใช้เจ้าตัว Rapala CD14 ก็คือแมกนัมเนี่ยกันเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหยื่อลากที่ต้องการความทนทานสูงนะคะ แล้วข้อสำคัญของเหยื่อแนวเนี้ยที่ จุดเด่นของเขานะคะ ก็คือเจ้าลิ้นเหล็กที่ต่อมาเนี่ย มีความทนทานมากนะคะ เขาใช้เรือลากแบบพวกฝรั่งเขาใช้เรือลากนะคะ มันไม่ควงเหมือนพวกเหยื่อก๊อปปี้นะคะ ไม่ควงเหมือนพวกเหยื่อก๊อปปี้ถ้าลากในความเร็วเรือที่เขากำหนดนะคะ ที่เขาเหมาะสมนะคะ เหยื่อมันจะไม่ควง แต่ถ้ามันเป็นพวกเหยื่อก๊อปปี้บางค่ายที่ก๊อปแบบไม่ไหวจริง ๆนะคะ เหยื่อเวลาลงน้ำปุ๊บพอลากปุ๊บมันต้านปุ๊บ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 เนี่ยเขาไปอย่างนี้เลยนะพี่บึบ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 เลยแต่ Rapala เนี่ยจะไม่เป็นนะคะ ก็เลยเป็นอีกหนึ่ง texture เล็กๆน้อยๆที่ลูกค้ามือใหม่ๆเนี่ยหลายคนถามว่าทำไมมันต้องเป็น Rapala ครับพี่เขาติดแบรนด์กันหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะคะ หนูขายมาตั้งแต่ตกปลาใหม่ๆ20กว่าปีที่แล้วอ่ะหนูก็เจอคอมเมนต์ประมาณนี้แล้วก็พวกเรื่องอย่างนี้เราก็เลยไปหาข้อมูลนะคะ อ่านใน Rapala Thailand ก็ได้นะคะ หนูศึกษาตั้งแต่10ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะแนะนำประมาณอย่างนี้เลย เราก็แบบเฮ้ยจริงเหรออยากรู้ไงก็เลยอ่านแล้วก็ลองมันจริงด้วยนะคะทำไมเขาถึงขายได้มาถึงระดับ10กว่าปีนะคะ ต้องเข้าใจเลยว่ายืนหนึ่งเรื่องนี้จริง ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวใหญ่ด้วยนะคะสำหรับคนออกหมายนอกไกลๆเนี่ยมีตัวใหญ่ด้วยอ่ะแต่ถ้าเท่าตัว CD14 เนี่ยมันเป็นไซส์มาตรฐานที่ คนไทยยอดนิยมนะคะ ไปได้ทั่วไทย แหมสั่งกันเข้ามาตอนนี้นะคะ มีแค่สีละ10ตัวเท่านั้นนะคะล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะคะล็อตหน้าเขาจะปรับราคาขึ้นอีกตัวละ80ถึง100 บาทเป็น590 บาทนะคะ แต่ล็อตนี้หนูยังขายที่ราคาเดิมได้อยู่นะคะ ที่490 บาทต่อตัวนะคะ ค่าส่ง EMS ครั้งละ50 บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ แล้วเบ็ดที่เขาให้มาก็เป็นเบ็ดแข็ง 4X นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ใช้ไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานนะ ถ้าเหยื่อไม่แตกไม่ขาดไม่หายไปก่อนนะ ใช้ไปเลยนะคะ โอ้โหสุดในสุดนะคะ สุดในรุ่นจริงๆนะคะ เจ้าตัวนี้ป่ะ สวัสดีค่ะ